วันนี้เรามาดูดวงให้กับคนเกิดวันเสาร์เดือนธันวาคมนะคะ ดูดวง สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ดวงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ซินแสไฮจะดูดวงให้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ มีคนค้อมล้อมนะคะ มีคนรักคน เมตตานะคะ ความครอบครัวอบอุ่นนะคะในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะคนวันเสาร์ก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดมากวิตกกังวลนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดเยอะบางทีก็เป็นคนที่ วางกรอบกับตัวเองมากเกินไป บางทีก็ชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็แบบบางทีคนเข้ามาเยอะเกินไป บางทีก็จะเครียด บางทีก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตมากนะคะ บางทีก็จะแบบว่า ทำให้แบบว่าหงุดหงิดได้นะคะ ก็แต่ว่าโดยรวมนะคะก็ขอให้คนวันเสาร์นะคะใจเย็นๆนะคะ ถ้าคนวันเสาร์คิดมากนะคะ วิตกกังวลมากมันก็จะเกิด ปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความเครียดอะไรต่างๆเข้ามาได้นะคะ ก็ต้องให้ใจเย็นๆนะคะ ถึงจะมีอะไรเข้ามานะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ชอบหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆเราก็ต้องเปิดรับตัวเองให้มากขึ้นนะคะเขาเรียกว่าปลดปล่อยตัวเองให้มีความสุขกับปัจจุบันให้มากขึ้นนะคะ อย่าไปวอรี่อะไรมากเกินไปนะคะ มันจะเกิดปัญหากับตัวคุณนะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ การงานนะคะดีนะคะ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ เดือนธันวานะคะ การงานดีมีคนอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือนะคะ มีโอกาสมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีลูกค้านะคะ ถ้าทำกิจการงานส่วนตัวก็มีลูกค้าคอยสนับสนุนดีลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็ถ้า เป็นลูกจ้างเขานะคะ ก็มีเจ้านายอุปถัมภ์มีเพื่อนที่ดีเพื่อนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคอย อุ้มชูคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะทำให้การงานราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ การงานถือว่าดีนะคะ ในช่วงเดือนธันวาไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีความมั่นคงดีนะคะสำหรับคนเกิดวัน เสาร์นะคะ การงานก็จะหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำมีโอกาส สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องต่างๆนะคะ ก็ถือว่าโอกาสต่างๆเข้ามาดีนะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะจำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์ขยับขยายงานใหม่ หรือ ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานหรือมีการปรับเปลี่ยนการงานนะคะให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินนะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะก็ระวังเรื่องของการเงินช็อตได้นะคะเพราะว่ามันมีภาระที่ต้องเพราะว่าคุณมีโปรเจกต์นู่นนี่นั่นที่ต้องทำนะคะมันแล้วก็มีรายจ่ายเยอะนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะก็จะมีเขาเรียกว่ามีรายจ่ายเข้ามานะคะก็จะมีเขาเรียกว่าอาจจะแบบมีโอกาสนะคะ ทำอะไรก็แบบว่ามุ่งมั่นทำในเรื่องนั้นนะคะเหมือนว่าตั้งใจที่จะทำในเรื่องอะไรต่างๆนะคะก็จะมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้สำเร็จในเรื่องนั้นให้เต็มที่นะคะก็ถือว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็มีโอกาสอะไรต่างๆทางการงานการเงินอะไรก็โอเคนะคะเดือนธันวาเนี่ย คนวันเสาร์เนี่ย จะมีโชคนะจะมีโชคลาภลอยนะคะรอลุ้นกันนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะเดือนธันวานะคะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยนะคะหรือว่าโชคคนอุปถัมภ์โชคคนคอยช่วยเหลือโชคแบบฟุกฟุกโชคแบบไม่คาดฝันนะคะมีโอกาสทางการเงินจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะก็รอลุ้นกันนะคะวันเสาร์เนี่ยจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคอะไรแบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันนะคะแต่ว่าก็มีหนี้มีสินนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้โชคได้โชคได้ลาภมาแล้วก็ต้องไปใช้หนี้นะมีโอกาสได้บอก ได้เงินจากโชคลาภมาก็เหมือนว่าเงินผ่านมือน่ะมันอาจจะไม่ได้เก็บหรอกนะมันแต่ว่ามันก็ต้องไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะเคลียร์เรื่องของปัญหาอะไรที่แบบ ที่ค้างคาอยู่นะคะแต่ก็มีโอกาสมีโชคนะคะพอได้เงินก้อนมันมาใหม่ก็มีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ปัญหานะคะก็จะทำให้แบบว่าปัญหาอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ คนวันเสาร์เนี่ยตั้งใจและมุ่งมั่นอย่าคิดมากแค่นั้นเองนะคะอย่าวิตกกังวลนะคะแต่ว่าเรื่องดีๆก็จะเข้ามานะคะเดี๋ยวมาดูการงานกันว่าเป็นยังไงในช่วงเดือน ธันวาคมนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะเดือนธันวาเป็นยังไงบ้างการงานมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเคลียร์ปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมันต้องเคลียร์นะคะเพื่อให้มัน ออกมาดีขึ้นนะคะ มันเหมือนว่าบางทีในที่ทำงานมันอาจจะมีปัญหามีอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะต้องเคลียร์นะคะ ปรับเปลี่ยนระบบงาน ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ พอปรับเปลี่ยนแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานอาชีพดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะ การเงินนะคะก็จะมีความเศร้าอ่ะ มันเหมือนว่าพอได้เงินมามันก็ต้องจ่ายไปอ่ะ มันเหมือนว่าไม่ได้เก็บอะค่ะ มันเหมือนว่า อุตส่าห์ได้เงินมานะ หาเงินมาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายไป มันมีเรื่องที่จะต้องเสียไปนะคะ แต่ถึงจะเสียเงินไปนะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ ถึงจะมีรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่สิ้นหวังนะ มันก็ยังมีงานมีเงินเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ แต่ว่าก็คุณก็อยากเก็บนะ เพราะว่าคนวันเสาร์นี่ก็เป็นคนมัธยัสถ์นะ เป็นคนอยากจะเก็บเงินให้เยอะนะคะ ไม่อยากจะออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วางเป้าหมายอยากจะเก็บตังค์ แต่ว่าการเงินของคุณก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ ถึงจะมีหนี้สินที่ต้องเคลียร์หรือรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะ แล้วก็ มันก็จะมีเขาเรียกว่า ภาระหนี้สินอะไรต่างๆที่จะต้องเข้ามาที่จะต้องเสียเงินเสียทองแบบไม่คาดฝัน แต่ว่าเงินมันก็หามาได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องจ่ายไปเสียไปแบบไม่คาดฝันไม่น่าจะเสียก็กลับเสียนะคะ แต่ว่าเงินมันก็ยังหาได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือน ธันวานะคะ คนวันเสาร์โชคลาภก็เป็นเรื่องของงานนะคะ งานมีโอกาสงานเข้ามาเยอะนะคะ โชคลาภในการเสี่ยงโชคแบบฟุกๆก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะได้อะไรที่แบบไม่คาดฝันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็แบบว่า มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของโชคลาภด้วย โชคเรื่องของคนอุปถัมภ์โชคเรื่องของ งานนะคะ โชคเรื่องของ ได้โชคอะไรแบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันนะคะ ก็มีโอกาสที่สิ่งดีๆก็มีเข้ามานะคะ ก็ขอให้ คนวันเสาร์นะคะ ก็ขอให้อย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวลนะคะ ทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วเงินงานก็จะเข้ามานะคะ สิ่งดีๆก็เข้ามานะคะ ในเดือนธันวานะคะหนี้สินก็จะค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ มันอาจจะเก็บเงินไม่อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณก็ยังหาได้เรื่อยๆอยู่นะคะ การงานก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่ามันมีเหตุที่ต้องปรับเปลี่ยนปรับรูปแบบเกี่ยวกับเรื่องงานขยับขยายงานบางคนถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็มีเกณฑ์ที่จะออกจากงานเปลี่ยนงานเพื่อให้ได้งานที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันมีเกณฑ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ สุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดความคิดมากของคุณมากกว่านะคะแต่ว่าสุขภาพโดยรวมก็ถือว่าแข็งแรงนะคะแต่ว่ามันก็จะเกิดจากภาวะความเครียดโรคปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆจากความคิดมากของคุณเองนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภอะไรก็มีโอกาสเข้ามาอยู่นะคะขอบคุณนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะแบบละเอียดยิบนะคะดูตั้งแต่พื้นดวงอดีตอนาคตปัจจุบันนะคะ บูชาครู200 บาทต่อ1ดวงนะคะโทรคุยทางออนไลน์เลยโอนเงินเข้าบัญชีนะคะก็อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะโทรคุยดูดวงกันได้เลยนะคะบางท่านอยากจะให้ซินแสไฮนะคะตั้งชื่อหรือนามสกุลให้เพื่อเสริมดวงเปลี่ยนดวงเปลี่ยนชะตาชีวิตนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะหรือว่าจะ สักลายมือเศรษฐีเพื่อเร่งบุญเร่ง ดึงดูดสิ่งดีๆให้เห็นผลเร็วมากขึ้นนะคะในการสักลายมือเศรษฐีก็นัดและจองคิวงานได้นะคะบางคนก็อยากจะ ดูฤกษ์ดูยามนะคะออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่ดูฤกษ์วันไหนดีที่เป็นมงคลสำหรับคุณนะคะก็รับดูฤกษ์มงคลนะคะราคา200 บาทนะคะก็นัดและจองคิวงานนะคะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับดวงทุกด้านเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ